สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนหมายเลข231ครับออกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ เวลา 7 นาฬิกากับอีก35 นาทีครับ รถเยอะนะครับที่อุบลราชธานี นี่นะฮะ ถ้าตรงไปก็หมายเลข217ไปพิบูลนะครับ ตอนนี้เราอยู่231อยู่นะครับนี่รถเยอะนะฮะให้ดู บรรยากาศเช้าๆมีหมอกหรือว่ามีควันก็ไม่รู้นะครับจางๆ น่าจะหมอกนะ นี่ครับรถเยอะค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ หมายเลข231ก็มีการปรับ ผิวจราจรใหม่นะครับก็จะถ่ายให้ดู ในช่วงนั้นนะครับเมื่อวานผ่านมากำลังทาสีถนนครับ เส้นนี้ก็จะออกไปทางตะการก็ได้นะครับตะการพืชผล ตาลสุม สว่างวีระวงศ์นะครับ รวมถึงไปอำนาจก็สามารถไปทางนี้ได้เหมือนกันนะครับ อำนาจเจริญ ตอนนี้ผมกำลังเปิดเพลงบรรเลงของอาจารย์ทองเบศ ทับถนนนะครับ ลายลมพัดพร้าว ล่มพัดเผา นี่ครับโขงเจียมก็ออกมาเส้นนี้นะครับถ้าจะไปโขงเจียมไปเขมราฐ แถมยังเลี้ยวขวาไปวารินได้ด้วยนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปเขมราฐ นะฮะ ไปตะการพืชผลถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่เราจะตรงไปนะครับไปพิบูลมังสาหาร นี่ครับไปตะการตรงนี้ ช่วงหน้าแล้งนะครับจะมีดอกไม้นี่ครับเยอะแยะเลยดอกคูณก็กำลังบานส่วนดอกสีม่วงนี่สวยมาก ดอกตะแบก ดอกคูณก็กำลังออกดอกนะครับ ดอกคูณนี่ช่วงเวลาของเขาก็จะมีนาเมษานะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ได้ขับรถเองนะครับ มีโชเฟอร์ขับนะครับ แต่ก็สภาพไม่เต็มร้อยเท่าไหร่วันนี้โชเฟอร์ สลึมสลือนะครับ <laughs> มีบางคนทักมาว่าขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วยบรรยายไปด้วยอันตรายนะครับ ก็แจ้งว่าไม่ได้ขับเองนะครับ ถ่ายมาฝากเพื่อนๆที่รักในการเดินทางนะครับ โอ้เขาทำสีถนนฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งขวาลืมไปนะครับ <laughs> เมื่อวานเรามาเราเห็นเขาทำสีถนนฝั่งขวานะครับ เลนสวนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะมี4ช่องจราจรนะครับ4เลน เดี๋ยวเช่นนั้นตอนเย็นจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับฝั่งโน้นนะครับ ที่มีการทำพื้นจราจรใหม่นะครับ เช้านี้ดูฝั่งนี้ไปก่อน เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปตาลสุ่มได้นะครับ เขื่อนสิรินธรนะครับวัดเรืองแสงก็ไปเส้นนี้นะครับผาแต้ม ไปเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะเลี้ยวซ้ายไปที่หมายเลข217นะครับ ติดไฟแดงนะครับอีก14วินาที ระหว่างติดไฟแดงมาดูนี่ครับดอกไม้สีม่วงนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแสงแดดมัน นี่ขวามือก็สวยครับ มาถ่ายรูปกัน มาดูกันต่อฮะ อำเภอสิรินธร73กิโลเมตรนะครับ พิบูลมังสาหารอีก49นะครับ นี่ฮะเราจะมีสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับสีถนนที่เขาทาใหม่นะครับตรงนี้2ช่องจราจรนะครับ ช่วงนี้แหละที่เขาทาสีถนนเมื่อวานเสร็จแล้ว เสร็จฝั่งเดียวนะครับฝั่งหนึ่งยังไม่เสร็จ นี่ครับ สะพาน ยังไม่ถึงนะครับแม่น้ำมูล คลิปที่แล้วคลิปมอเตอร์เวย์มีคนคอมเมนต์ว่า ผู้นำเสนอขับรถช้าน่าจะขับเลนซ้ายนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ให้คำแนะนำเรามานะครับ เส้น24ยิ่งหนักเลยนะครับ <laughs> เส้น24นี่แช่ขวาตลอดเลยเรา ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับที่รักแล้วก็ชื่นชอบ ในการเดินทางนะครับ บางทีคนเดินทางเนี่ยไม่ต้องไปดูที่เที่ยวที่อะไรนะครับดูแค่ถนนก็ มีความสุขแล้วนะครับ แปลกเหมือนกันนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลุ่มนะครับต้นยูคาลิปตัสเยอะเลย รถเยอะนะครับทำความเร็วไม่ได้วันนี้ ไปทำงานสายแน่เลย แม่น้ำมูลนะครับนี่สะพานข้ามแม่น้ำมูล เดี๋ยวจะให้ดูแม่น้ำมูลนะครับโอ๊ยโอ๊ย นี่ฮะแม่น้ำมูล
ยามเช้างาม
ตอนเช้าสวยตอนแรงก็สวยนะครับตอนแรงก็พระอาทิตย์ก็จะตก ตอนเช้าก็หมอก นะครับอยู่บนผิวน้ำนะครับก็จะสวยไปอีกแบบ เส้นนี้พอถ่ายออกมาดูสวยนะครับ ต้นไม้ข้างทางนะครับ แห้งๆดูเป็นภาพศิลป์นะครับภาพศิลป์ ช่องเม็กนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายไปที่ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็จะ เส้นนี้ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นทางไปช่องเม็ก นะฮะเส้นที่เราจะเลี้ยวไปข้างหน้านะ217ช่องเม็กก็เป็นด่าน พรมแดนระหว่างไทยลาวนะครับ เข้าทางช่องเม็กปากเซ นะครับ ถ้าตรงไปก็อำนาจเจริญ ดอกไม้สีม่วงนี่สวยนะ เช้าๆเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับเข้าสู่หมายเลข217นะครับ สำหรับใครที่จะดูต่อของหมายเลข217ก็ดูต่อในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้นั้น จะต้องกล่าวคำอำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ความยาวของคลิปก็ประมาณ10 นาทีนะครับ หมอกเยอะครับเช้านี้ 217 เนี่ยจะเป็นถนนหมายเลข 4 ช่องจราจรตลอดเส้นทางเลยนะครับ เริ่มต้นที่ วารินชำราบ วารินชำราบ นะครับ ไม่ใช่ชำราดนะครับชำราบ ไปสิ้นสุดที่ นู่นนะฮะ ช่องเม็กนะครับ เป็นเส้นที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งนะ เพราะว่าจะเชื่อมต่อพรมแดนไทยลาวนะครับ ที่รับชมจบลงไปนะครับ คือบางช่วงของถนนหมายเลข 231 ครับ หรือที่เรียกว่าถนนวงแหวนรอบเมืองอุบลราชธานี วารินชำราบนะครับ มีระยะทางทั้งสิ้น 46 กิโลเมตรครับ ถ่ายให้ชมบางช่วงบางตอนครับสำหรับคลิปต่อไปครับนี่คือตัวอย่างนะครับ ไปรับชมทางหลวงหมายเลข 217 วารินชำราบช่องเม็กนะครับ เป็นเส้นทางสายท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งครับ เพราะเส้นนี้นั้นจะ ไปเชื่อมต่อกับสปป.ลาวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็เขื่อนสิรินธรนะครับ หาดพัทยาน้อยที่อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็วัด ภูพร้าว หรือว่าวัดเรืองแสงนะครับ ชื่อเต็มว่าวัดสิรินธรภูพร้าวนะครับ ถนนเส้นนี้ก็สวยนะครับ มี 4 ช่องจราจรตลอดเส้นทางแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้ากับถนนหมายเลข 217 คลิปนี้ต้องกล่าวคำอำลา นะครับ แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ ขาดไม่ได้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway ครับ การเดินทางมันมีชีวิตครับเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ